สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jurassic Craft กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้เราก็จะออกผจญภัยนะฮะตามหานะครับผมฟอสซิลนะครับกับแร่หายากนะครับเพื่อเอามาทำเป็นอุปกรณ์สำหรับฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์นั่นเองนะครับเอ๊ะตรงฝั่งนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยนะฮะเราลุยกันยาวๆครับผม โอ้ my god ข้างหน้า ข้างหน้านะฮะมี creeper อยู่ตัวหนึ่งครับเรารับมือกับเขาได้ง่ายๆอยู่ครับเพราะเรามีชุดเกราะนั่นเองอย่าเพิ่งระเบิดเฮ้ยฟืบอย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดอัสซา ยังยัง เอ้ยนี่แน่ตายก่อนนะฮะก่อนที่จะได้ระเบิดอีกนะฮะ ถ้าเกิดว่าเขาระเบิดนะฮะเรายังมีเกราะนะฮะช่วยป้องกันนะครับไม่ใช่เกราะที่สวมใส่นะครับโล่ต้องบอกอย่างนี้นะฮะคลิกขวากันนะครับเราจะกันแรงระเบิดได้นะครับผม ขุดแร่เหล็กตรงนี้ไปสักเล็กน้อยนะฮะ จำเป็นอยู่นะครับสำหรับ การสร้างอุปกรณ์ต่างๆ สวย ขึ้นไปโอ้โหมีทางไปต่อด้วยนะครับ คุณได้ไปต่อนะครับผมนะตอนนี้ ติดไฟเอาไว้เลยครับ เป็นทางเอาไว้นะฮะ ฝั่งนี้ตันไปเรียบร้อยครับ ไม่ต้องถอดไฟก็ได้นะครับก็จะได้รู้ว่าเรามาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มอนจะได้ไม่เกิดนะฮะ ถ่านเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บทีหลัง เราลงไปดูด้านล่างกันต่อนะครับ ยิงยาวครับลึกครับ สุสุ โอ้ my god เป็นเหมืองที่ค่อนข้างลึกมากเลยนะครับเนี่ย แถมยังไม่มีมอนเกิดด้วยครับเป็นลาภอันประเสริฐโอ้โห มีไปต่อด้วยครับ คุณได้ไปต่ออีกฮะจังหวะนี้อืมเจอซี่โครงโครงกระดูกเต็มไปหมดตันแล้วครับ โอเค เราแปะนะฮะ ทำการห่อฟอสซิลครับผมทุกจุดที่เราเจอ แล้วก็ไล่เก็บเอานะฮะนี่ห่อไปเลยฮึบฮึบ เรียบร้อยครับน่าจะหมดแล้วนะฮะโอ้ยังเหลืออีกนิดนึงนะฮะซ่อนครับซ่อนอยู่ในหลืบหินนะฮะเอามาเลยดีกว่าครับ โอเคเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมของที่เราได้มานะฮะจะมีฟอสซิลของโมเลลาท็อปนะฮะสามนะฮะสามชิ้นนะครับผงยิปซัมเนี้ยเต็มเลยนะครับมีไม้ด้วยนะฮะเป็นไม้โบราณนะฮะไม้หินนะฮะ แล้วก็มีตัวไหนอีกเนี่ยดิส อ่าดิสโพซอรัสเหรอฮะ ดิโรอ๋อ ไอตัวไดโนเสาร์พ่นพิษครับ แล้วก็พาราเซอร์นะฮะ ไอพาราซอร์นะครับ แหมจำชื่อไปจำชื่อมาสลับกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองขุดลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ น่าจะมีทางไปต่อหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วผมก็จะได้ออกจากจุดณตรงนี้นะฮะ เพราะรู้สึกว่าจะอยู่พอสมควรแล้วเล็กน้อยนะครับ น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ขุดลึกขนาดนี้ โอเค ฝั่งนี้ไม่มีแล้วฝั่งนี้ล่ะ มีหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะมีทางไปต่อก็เป็นได้ไงฮะ แบบไปโผล่อีกเหมืองหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ ได้ยินเสียงค้างคาวอยู่ครับ แน่นอนครับ ต้องมีทางไปต่ออย่างแน่นอนฮะ หรือว่าอยู่ทางซ้ายมือตรงบริเวณนี้ ขุดขุดขุดยาวไปครับ ขุดยาวไปเลยฮะ เอ๊ะ แต่ผมว่าน่าจะบนหัวแล้วล่ะ มันมีเสียงค้างคาว แสดงว่าต้องอยู่อะ ชั้นพื้นที่แถวเนี้ย ต้องเจออะ บนหัว <laughs> อยู่บนหัวนะฮะ ให้ตายสิ ไปตะ โอ้โห แร่เหล็ก โอ้โห ได้เยอะ ได้เยอะครับ รอบนี้ได้เยอะฮะ ไม่ผิดหวังจริงๆฮะโอ้โห มันเยอะจริงๆอ่ะ นี่ดวงล้วนๆเลยหรือนี่ หรือยังไงนี่ ก็เหล็กได้มาพอสมควรนะฮะ อาจจะไม่ถึงกับขั้นเยอะสุดๆ แต่ก็เยอะอยู่นะฮะ โอ้แม่เจ้า นั่นไงฮะ ผมบอกแล้วครับ ปึ๊บ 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 ปิดไปก่อนนะฮะ <laughs> สักครู่ สักครู่ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปไอ้น้อง ตอนนี้พี่กำลังเก็บของอยู่ฝั่งนี้อยู่นะฮะ เราจะไฟกัน อ้าว เดี๋ยวไฟกันบ้าง เจอทางขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเราไต่ขึ้นไปเลยครับ หวังว่านะฮะ จะมีทางไปต่อนะครับ นี่ สวัสดีครับน้องค้างคาวครับ สบายดีไหมฮะ อ่า รูเล็กๆแบบนี้กันไว้ก่อนนะครับ จะเจอพวกเบบี้ซอมบี้นะฮะ เข้ามาได้นะครับ เก็บเราเป็นนักฟอสซิลวิทยานะฮะ เราจะต้องเก็บฟอสซิลไปนะครับ สักวันหนึ่งเนี่ย เราจะต้องเอากระดูกประกอบให้ได้เป็นไดโนเสาร์ขนาดยักษ์นะฮะ หนึ่งตัวนะฮะ อ่า เราจะเปิดพิพิธภัณฑ์นะฮะ และขั้นสุดท้ายครับ เราจะชุบชีวิตพวกมันขึ้นมานะครับผม จากโลกแห่งความตายนะครับ โอเค น่าจะไม่มีแล้วนะฮะ เราไปลุยดันเจียนกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราน่าจะพร้อมระดับหนึ่งแล้วด้วยนะฮะ pickaxe pickaxe มานี่เลย นั่นแหละ ปึ๊บ ตัดไปฮะ ตัดไป โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมนะฮะ ไฟ นะครับ โอ้ เหมือนเห็นอะไรแวบๆโอ้มันเห็นเราแล้วด้วยโอ้โหสองสามตัว โอ้โอ้ refill refill ก่อนโอ้ไม่ทันตั้งตัว <laughs> ข้างหน้า creeper ข้างหลังซอมบี้ ฮึบ กันตั้งโล่ตั้งโล่ไว้ตั้งโล่ไว้ มาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรกมาแล้วเปิดประเดิมตีมาหนึ่งทีอืมอ่าเอ้ยนี่แน่ตัวที่สองเข้ามาแล้วครับมาตีมาตีกลับนะฮะโอ้ยเฮ้ยได้ไงฮึบ เอ้ยจะโอ้โห ถึงมีโล่ก็ไม่ช่วยอะไรครับกันได้ครับเป็นบางช็อตนะฮะ โอเค น่าจะไม่เจอแล้วโอ้นั่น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 พี่ creeper เรานั่นเองนะ ฮะอุ้ยอุ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่สั่งสมมานะฮะเพราะแกตัวเดียวเลยเอาประจายอย่าอย่าพึ่ง โอ้โหระเบิดหมู่บ้านเป็นรูซะงั้น แม่น่าเจ็บใจจริงๆไปไปเร็ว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  จำทางได้อยู่ฮะ แวบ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  โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่าง ระเบิดเป็นวงกว้างคลิปซูเปอร์เปอร์เปอร์สองตัวอือหือมาลุยต่อครับเสียฟอร์มเสียฟอร์ม <coughs> ตะกี้เสียฟอร์มไปนิดนึงนะฮะเจอดักหน้าดักหลังครับใครรอดช่วยบอกด้วยนะฮะ <laughs> ผมว่าเป็นผมเป็นใครก็ไม่รอดอ่ะ มันเงียบจริงๆแต่ว่าพลาดที่เราเองนะที่ไม่ได้มองด้านหลังนะครับควรที่จะหันไปมองด้านหลังด้วยนะฮะซ้ายขวาหน้าหลังฮะแต่ผมว่าตอนแรกมันไม่เห็นมีนะ ไปโผล่มาตอนไหนเข้านะ มามาครั้งนี้จะไม่ให้พลาดอีกนะครับ มาแล้วครับเจ้าพวกนี้อ่าเดินตามมาเลย หายไปครึ่งหนึ่งครับ หลังจากที่เลเวลสิบห้ากับยัดมาโอ้โหสามตัวเลยเหรอพี่ มามาเดี๋ยวผมไฟให้เองอือหือ ฮึบไปไอ้ไอ้ไอ้อือหือ สุดๆมาเลยครับ มาเลยฮะพี่บี้ ในเกมนี้พี่บี้เราก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนกันนะฮะโดนหลายๆทีก็โอ้ยได้นะครับโอเค โอ้ยเรียบร้อยครับเฮ้ยเจอฟอสซิลอยู่ก็ถือว่าดีฮะ ถือว่าคุ้มค่ากับการตายหรือเปล่าหรือเปล่าวะเนี่ยนะฮะหรือเปล่าเนี่ย ปักปักไปให้หมดปักไปให้หมดปักไปให้หมดเออ กันพี่บี้เกิดเรากันพี่บี้เกิดนะฮะ มีอะไรอีกไหมมีตัวไหนอีกไหมเหมือนได้ยินเสียงแวบๆอันนี้เป็นอ่าดินเหนียวอะเออ Clay นะฮะ แต่เป็นดินเหนียวที่เผาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เราขุดออกมาได้แต่ว่าตอนนี้ผมขอจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะไปต่อครับเหมือนจะมีทางไปต่อนะฮะ น่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้มันบนดินแล้วครับบนดินแล้วผมไม่อยากไปบนดินผมอยากไปใต้ดิน อ่ะอีกช่องทางหนึ่งเราขุดลงข้างล่างฮะ เหมือนได้ยินเสียงเป็นเหมืองนะฮะโอ้โหขุดทางเดินลงเจอฟอสซิลเฉย นี่ไงนะฮะ เหมืองมันค่อนข้างกว้างนะฮะซับซ้อนนะครับ หาทางดีๆก็สามารถลงไปได้นะครับ เอาแล้วไงฮะ ช่วงนี้คือทัวร์ dungeon นะฮะตายโชว์แล้วหนึ่งครั้งนะครับใครที่อยากเห็นนะครับพี่ตายให้ดูหน่อยนะฮะไอ้น้องแสดงความกักของเจ้าให้พี่ได้ดูหน่อยนี่ฮะตายเรียบร้อยแล้วครับซีบองเท่งไปรอบหนึ่งแล้วครับ <laughs> อยากร้องไห้ โอเค เราโอ้โห <laughs> อยู่ใกล้ขนาดนี้หวัดดีครับพี่นี่มาตีเลยตีเลยเอาให้ตายเลยหวานหมูหมูมากหมูสุดๆนะฮะหมูตู้ เก็บเก็บมาให้หมดเก็บไอ้ยล่วงอ๋อล่วงไปข้างล่างตกใจนึกว่าจะไปโดนลาวา โอ้แม่เจ้าแม่จอร์ดเหมือนเห็นทีว่าเราจะต้องสำรวจต่อแล้วครับมันมีทางลงไปด้านล่างต่อด้วยครับ แล้วเราต้องลงไปเก็บฟอสซิลได้ยินเสียงลาวาไหมฮะ เราเป็นที่เปิดใหม่เลยครับผม มาเลยครับได้ครับ ลุยต่อครับ เราเป็นนักโบราณคดีอยู่แล้วนะฮะ เป็นนักผจญภัยนะฮะ ลุยเหมืองต่อเลยครับตกใจ เห็นอะไรแวบๆกลัวไปหมดตอนนี้เห็นอะไรสีเขียวๆนี่กลัวไปหมดโดนทีเดียวนี่ถึงกับผวาเลยนะฮะ คือแบบเข็ดเลยนะครับโอ้โหข้างหน้า สอง อี เอ ยังไม่รู้ตัวยังไม่เห็นตัวได้ครับได้ปั๊บปั๊บมาก่อนฮะ ขอทอชก่อนเลยครับผม อ้อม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 ก่อน นะฮะอ้อมได้อ้อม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 เดี๋ยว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 กรีดการ์ดเกินไปครับกรีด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 เกินไปแป๊บหนึ่งอ่า เราจะอืมกันระเบิดอืมนี่ครับกันได้ครับผมโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวครับ บางที <laughs> เราจะตีให้มันตายเนี่ยอาจจะไม่ทันการนะฮะ อาจจะตายเสียก่อนมีอีกตัวหนึ่งตัว ข้างหลังก็กลัว skeleton ข้างหน้าก็กลัว creeper อยู่ใกล้กับฟอสซิลด้วย เดี๋ยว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 นะแกเดี๋ยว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 ก่อนทำไมพื้นที่การต่อสู้มัน ลำบากลำบน มานี่ให้ล้างแค้นซะดีๆ เออ กว่าจะตาย โอ้ my god โอ้ย เสียว นะฮะ โอเค พี่ skeleton ยืนเทพไปก่อนนะฮะ ผมให้พี่ยืนโชว์ตัวนานๆเลยครับ โอ้โห ไม่ได้แล้วครับ อันตรายจริงๆนะฮะ การลงเหมือง ระวังตัว โอ้ย อุ้ย อืม มานี่ มานี่เลย นี่เลย อ่าฮะ อ่าฮะ เดิน ฮะ ยิงมา ยิงอ่ะ ยิงฮะ เอ้ย อุ้มไม่ ไม่ ไม่ทัน อุ๊บ เออ นั่นแหละ ตาย โอ้ เสียว ตายหรือยัง โอเค จะได้ไปสำรวจทางอื่นนะครับ เฮ้ย เขาให้ธนูเรามาด้วยครับ โอ้ย ขอบคุณมากครับ ลูกธนูพร้อมกับธนูเป็นอะไรที่สุดแสนจะ perfect เอาก้อนหินทิ้งไปเลยครับ ก้อนหินก็ไม่สำคัญแล้วจังหวะนี้ฮะ เมื่อได้ลูกธนูกับธนูมานะฮะ ทิ้งไปเลย ดาบจำใจครับ พี่ขอทิ้งนะน้องนะ อื้อหือ ดีฮะ ดีฮะ ลูก โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรมันแน่ เดี๋ยวก่อนนะ มาแล้ว มาแล้ว อี เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย อุ้ยชัวเฮ้ย กัน กัน กันไว้ก่อนครับ กันไว้ก่อน เหมือนจะเป็นซอมบี้สติเฟื่องนะฮะ เออ อุ๊ย อุ๊ย อีเน่ นี่แน่ อึ๊บ เป็นวิลเลจเจอร์ที่กลายเป็นซอมบี้ อ่า เข้ามาฮะ เข้ามา พบ กันไว้ฮะ กันไว้ เฮ้ย สองตัวเลยเหรอ โอ้โห ข้างหลัง นาย นาย นายมีคนช่วยบล็อกหลังอยู่นะฮะ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปตีแล้ว รอก่อน รอก่อนนะครับ อ้าว มาไหมฮะ นี่ มาตามมา ตามมา นี่ ยิงเพื่อนตัวเองนัก อือหือ ตายเลยเป็นไงล่ะ นี่ เอาไปติดดับท็อต อึ๊บจะ ไอ้ อย่า อย่า อย่าเดินถอยหลังสิ เข้ามาใกล้ๆสิ อ่า นี่แน่ นี่ อัด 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 สองสามรอบ อืม อืม ยิงเข้ามา อัดเข้าไป ยิงไปยิงกลับ อัดไปอัดกลับนะฮะ โอเค อู้ นั่นไง นายมี backup อยู่ด้านหลัง ขืนฉันยิงนายถอยหลังไปเจอ creeper แน่นอนนะฮะ โอ้เขาเก่งจริงๆนะครับ สำหรับ mod กลุ่มนี้นะฮะ มีดักหน้าดักหลังนะครับ เสร็จสับพร้อม ฉันจะไม่ตายอีกไปอย่าเพิ่งดูของบางทีการดูของจะเป็นการนำมาสู่ซึ่งความตายได้นะครับ โอเคฮะ ขณะที่เรากำลังดูของไงหันมาอีกที creeper อะไรอย่างนี้นะครับ เจอลาวาตรงนี้ด้วยนะฮะ เหมือนจะมีทางไปต่อนะฮะ มีตัวอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ ปักไฟไว้หน่อยนึงครับ รู้สึกจะมืดๆนิดนึง อัปปะทะ ทำไมเจอแต่ตัวอะไรที่มันแบบ โอ้ยเหนื่อย โอเค เราไปไฟเลยครับกันไว้นี่แน่โดนลูกธนูกระเด็นเข้าหาตัวเองโอ้โหถือว่าคนนี้เก่งจริงๆฮะให้เขายิงมากระเด็นโดนตัวเองแล้วก็ตายไปโอเคครับเรียบร้อยฮะตรงนี้น่าจะตันแล้วนะฮะได้ลูกธนูมาสี่อันนะฮะสวยๆครับเหมาะๆเรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้นะครับน่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยว ขอตัวนะฮะฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห กว่าจะ เจาะเหล็กเอานู่นเอานี่ออกเดี๋ยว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  ตอนนี้รู้สึก หมู่บ้านเราเป็นรูนะครับหน้าบ้านเรานะฮะนี่ฮะมีลานนะฮะลานโชว์นะฮะลานโชว์วัฒนธรรมนะครับโชว์ figure นั่นแหละนะครับเป็น figure ไดโนเสาร์นะครับอ่าน่ารักนะฮะนี่ไบรซิโอซอรัสนะฮะอ่าเป็น figure นะครับน่ารักน่ารักนะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหเอามาวางไว้นะครับคือเรายังเจอตัวจริงไม่ได้ครับตัวจริงยังอยู่ตัวจริงยังอยู่นี่อยู่เลยครับ <laughs> ยังเป็นฝุ่นอยู่เลยฮะส่วนบ้านเราครับมีการปรับปรุงใหม่นะฮะอัปเดตใหม่นะครับผมอันนี้จะเป็นห้องนอนโดยเฉพาะครับตู้นี้จะเป็นตู้เก็บของของที่จะเอาไว้ใช้เกี่ยวกับ mod ของ Jurassic Craft ทั้งหมดนะฮะเห็นไหมฮะมีฟอสซิลมากมายก่ายกองนะครับ ในเรื่องของการทำฟอสซิลใน mod นี้นะครับผมเราใช้เป็นพื้นไม้นะครับกับ clay นะฮะดินเหนียวนะครับสองอย่างนี้นะครับนี่ใช้พื้นไม้สามนะครับแล้วก็ clay หนึ่งอันนะฮะก็จะกลายเป็น figure นะครับของไบรซิโอซอรัสแล้วเมื่อเราเอา figure ไปวางไว้บนพื้นโต๊ะนะฮะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเป็นปลานะฮะ เป็นนี่ฮะดิโลนะฮะ เป็นจิมิมัสนะฮะไมโลแรปเตอร์นะฮะแล้วก็มีมันซอรัสนะครับพาราซอร์มีไทเซราทอปนะฮะแล้วก็มีทีเร็กนะครับ มีเวโรซิแรปเตอร์แล้วก็ย้อนกลับมาเป็นไบซิโอเหมือนเดิมนะครับจริงๆมันจะมี figure ของโพคอฟโซนาทัสนี่ก็ยังไม่ได้นะครับตัวสไปโนซอรัสนี่ก็ยังไม่ได้ครับน่าจะเป็น bug อยู่นะฮะสองตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนไปหาเขาได้ฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นทางเดินนะฮะลงไปห้องปฏิบัติการใต้ดินนะครับก็จะมีอ่าไดโนเสาร์ figure นะฮะจัดแสดงนะครับผมตามจุดต่างๆนะครับโอ้หวัดดีครับ raptor เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตาเขาหายไปไหนเนี่ยปกติตามันต้องอยู่สิใช่ไหม อ่าแคะออกมาก่อน ติดเข้าไปใหม่ เอาเหรอไม่มีตาเหรอเนี่ยโอเคครับ figure ไม่มีลูกตาผมนึกว่ามีลูกตานะครับนี่ครับจะเป็นห้องปฏิบัติการของเรานะครับเครื่องล้างฟอสซิลมาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับจัดใหม่ทำใหม่นะครับดูสวยหรูกันเลยทีเดียวนะครับผมผมว่านะฮะสิ่งที่เราจะต้องการเป็นอย่างต่อไปนะครับคือกระเป๋าครับ backpack นะครับเพราะว่า การเดินทางเนี่ยมันต้องเก็บของเยอะนะครับจำเป็นที่จะต้องมีกระเป๋าเอาไว้สะพายนะครับเตรียมตัวรอดูเลยครับว่าจะเป็น mod ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับส่วนผมเองก็ต้องขอตัวนะฮะไปล้างฟอสซิลนะครับได้มาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะล้างกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมกันมาด้วยนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะฮะกด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะฮะที่สำคัญเลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอตัวล้างละฟอสซิลเราเยอะมากเต็มที่